สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ไม่ทราบว่าคุณป้าภาสิกาแกเป็นอะไรนะครับ แกถึงทำให้ผมรู้สึกได้ว่า แกไม่ค่อยปกติสุข นี่ครับผมกำลังนั่งดูคลิปอยู่ ตอนต้นมันก็จะมีเสียงพูดนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยแกตัดเสียงพูดออก แกเขียนลงไปว่า
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนผนังห้องด้วยราคาเริ่มต้นที่หลักสิบ
สักครู่นะครับ
นี่คือสภาพผนังบ้านที่มีอายุเกือบร้อย
โฆษณามา ตัดโฆษณาไปก่อนคือแกเขียนว่าต้องลองเจอระเบิดของเพื่อนมนุษย์พวกนี้ที่เป็น ต้องลองเจอระเบิดของเพื่อนมนุษย์พวกนี้ที่3จชต.บ้างจะได้ฉลาดขึ้น นะครับ จะพิมพ์มาอย่างนั้นใช่ไหม แล้วผมก็ไปเจอคำโอ้โหเรียกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนกล้าพิมพ์ อันนี้เดี๋ยวผมขอ หงาย กล้องให้ดูหน่อย จะเห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดยังไงเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ ผมให้ดูประมาณนี้เนาะ บุคคลท่านนี้ครับเขาบอกว่าสร้างภาพได้สวยแต่ความจริงพวกเดียวกัน แอบแฝงเข้ามาเป็นพุทธ หรือ ตอนเขาอยากได้เขาจะพูดดีน่าสงสาร รอดูตอนพวกเขากำลัง อะไรเนี่ยกำลังกาย กำลังคนสิ อะไรเนี่ย ว่าพวกเขาจะเป็นมิตรกับเราไหม อันนี้อ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ บางคนบอกสิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิด สงสารพุทธศาสนาดูข่าวโดนรังแกเสมอ พระอาจารย์ต้องย้ายไปจำวัด 3-4 จังหวัดใต้ค่ะ อิสลามไม่ใช่ศาสนาแต่เป็น ระบบการปกครองมีกฎหมายนี่คือการสร้างภาพนะ พระอ พูดดีแต่การทำจะดีเหมือนที่พูดนี้หรือเปล่าได้แต่ถอนหายใจ ชุดต่างกันแต่มันไม่เสมอกันนะ อาหารพระพุทธเจ้ายังไม่เอา ให้ด้วยมือของพระเลย ต้องให้โยมเอาให้คนต่างศาสนา หากเอาให้เนื่องด้วยมือ ตัวเอง อะไรปรับอาบัติ ถ้าจะแบ่งให้ต้องให้โยมเป็นคนแบ่งเอาให้ มันมีแต่สร้างภาพแต่ในใจมันวางแผนทำลาย เคยเห็นมุสลิมรวยๆหรือมีฐานะช่วยมุสลิมด้วยกันเองไหม มีการคืนอะไรให้กับสังคมบ้างไหม ผมขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับ ขอพิมพ์ตอบกลับไปหน่อยนึง เขาถามว่าเคยเห็นมุสลิมรวยๆอ่ะ หรือมีฐานะช่วยมุสลิมด้วยกันเองไหม หลักการศาสนาอิสลามเขาก็ต้องช่วยกันเองอยู่แล้วเป็นเรื่อง ไม่ผิดปกติ นี่มีบางคนบอกว่าโลกสวยครับ นี่บางคนบอกว่าสร้างภาพยิ้มแต่ข้างหลังวางระเบิดตลอดสร้างมัสยิดขึ้นภาคเหนืออีสาน คนจากใต้ไปเรียนหนังสือบ้างก็ผสมพันธุ์เสร็จ และต้องเข้ารับอิสลามทั้งหมด นี่คือความคิดเห็นของคนที่ไปดูช่องคุณภาสิกาเขานะครับ ดูสวยงามครับแต่ความเป็นจริงมิใช่แค่ที่เห็น ที่ตาเห็นครับอาจารย์ เห็นอะไรที่ซ่อนไว้ไหมครับ ยังมีหลายคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมคงจะไปอ่านของเขาไม่หมดหรอก แต่เรามาวิจารณ์ตรงนี้สักเล็กน้อยดีกว่าว่านี่คือคนที่เขารักศาสนาจริงๆเหรอครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าสร้างภาพได้สวยแต่ความจริงพวกเดียวกันแอบแฝงเข้ามาเป็นพุทธ คนจะบวชในพระพุทธศาสนานี่ต้องแอบแฝงเข้ามาด้วยเหรอครับ ทำไมต้องแอบมาล่ะ และจะมา แอบแฝงเป็นพุทธไปเพื่ออะไร ความจริงเรื่องอย่างนี้ครับมันก็ไม่สมควรที่จะต้องเอามาเป็นประเด็นให้ต้องมานั่งถกเถียงและทะเลาะอะไรกัน คือผมไม่เข้าใจนะครับว่าคนไทยพุทธนี่มันจะโง่กันไปไหนครับ อันนี้ขออนุญาตฝากด่าหน่อยนะครับ คุณไม่เห็นอะไรบ้างหรือที่คุณภาสิกาเอามาโพสต์เนี่ย เขาไม่ได้โพสต์เพื่อให้เรากับอิสลามคุยกันรู้เรื่องเขาต้องการให้เรากับอิสลามทะเลาะกัน สาเหตุที่เขาต้องการให้พวกเราทะเลาะกันเพราะถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบนี้ แผนงานเขาทั้งหมดก็จะพังภาพไม่เหลือซาก ครับ และเมื่อมันพังแล้วเนี่ย เขาเสียเวลาไปกี่เดือนกี่ปีล่ะ เขาจะรอให้ทุกอย่างมันพังเหรอเขาไม่รออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการโพสต์อะไรออกไปที่ผมได้อ่านไปให้เห็นบางส่วน นั่นก็หมายความว่าคนไทยนี่นะครับ สติสตังไม่มีแล้วครับไม่รู้มันไปไหนกันหมดแล้ว คนสมัยนี้มันไม่รู้เอาสติไปทิ้งไว้ไหนหมดครับ พอมันไม่มีสติเนี่ยมันจะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้อย่างเช่นเปิดอาคารละหมาดสภ.ตันหยงมัด หรือว่าตันหยงอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะจังหวัดนราธิวาส เรื่องแบบนี้ควรเอามาลงไหมหรือว่าอันนี้ก็ได้ เนี่ยอย่างเช่นเด็กน้อยมุสลิมอยากกินหมูปิ้ง หรือมันมีอีกหลายคลิป หลายภาพนะครับตรงนี้อย่างอันนี้ด้วย ประเทศมุสลิมส่วนใหญ่จะมีสงคราม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง มันเขียนว่าประเทศมุสลิมส่วนใหญ่จะมีสงครามและ ดันมุสลิมออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศต่างๆเขาจะดันออกไปทำไมนะครับ อยากไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่ แล้วถามว่าประเทศมุสลิมส่วนใหญ่ใช่ไหมครับจะมีสงคราม ถามกันนิดนึงว่าแล้วทำไมมาเลเซียอินโดนีเซียไม่มีสงครามล่ะครับ ทำไมประเทศเหล่านี้สงบล่ะครับ ทีนี้การที่มานั่ง จับผิดคนอื่นนี่ก็อีกอันนึง เป็นเรื่องราวของการที่ประเทศจีนเนี่ยเขาได้รื้อสถานที่ของศาสนาต่างๆที่มันมีปัญหาในประเทศ คุณภาสิกาก็จะพยายามลงเฉพาะไอ้ส่วนที่ตัวเองได้กำไร คือเอาง่ายๆอะอะไรที่กูได้เปรียบกูจะลงขออนุญาตที่ต้องใช้คำหยาบนิดนึงครับ ทีนี้ถามว่า โอเคครับ ในประเทศจีนเขามีข่าวว่ามัสยิดในจีน ถูกทุบ แต่ศาสนสถานอื่นก็โดน แต่เขาไม่เอามาลง ทำไมถึงไม่ลงครับ คำตอบที่ ง่ายที่สุดว่าทำไมถึงไม่ลง มันจะเอามาลงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อะไรล่ะจริงไหม มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นครับ หรืออย่างเช่นสมมติว่าไปถ่ายภาพของคนที่ไปนั่งร้าน ที่ลักษณะคล้ายๆหมูกระทะนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากินหมูกระทะหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากมันไม่ใช่แต่อุปกรณ์มันใกล้เคียงอ่ะ มันก็ไม่สมควรเอามาออกนะครับ เพราะผมได้ดูคลิปของคุณภาสิกาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า จะสื่อถึงอะไร เพราะฉะนั้นผมเองก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่พอใจกับเรื่องนี้ครับ ก็ฝากคนดูด้วยนะครับว่าช่วยไปบอกคุณภาสิกาเขาหน่อยว่า เจ้าของช่องร้องเองแต่งเองเนี่ย ไม่พอใจที่เขาทำตัวแบบนี้เอาเป็นอย่างมาก ถ้าเจอกันในโทรทัศน์ผมก็ยินดีจะไปนะครับ ไปนั่งดีเบตนั่งคุยกันเลยก็ได้ว่า ถ้าคุณไม่มีเจตนารมณ์จะทำให้คนพุทธกับอิสลามทะเลาะกัน คุณจะเอาคลิปมาลงทำไมในแนวนี้ ประโยชน์คืออะไร ลงคลิปวิดีโอต้องมีประโยชน์ครับ นี่คลิปวิดีโอแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ไปอะ ว่าอะไรนะ จริงๆแล้วคนที่นั่งอยู่ในนั้นคือทั้งพระทั้งมุสลิมเป็นพวกเดียวกันคือจะอ้างว่ามุสลิมปลอมมาเป็นพระ ประทานโทษนะครับ มุสลิมจะปลอมมาบวชพระเพื่อประโยชน์อันใดครับ เขาจะทำไปทำไม แล้วถ้าอย่างนั้นเขาปลอมไปเป็นบาทหลวงเลยไม่ดีกว่า จะได้ไปแก้ พระคัมภีร์ไบเบิลให้มันจบๆเรื่อง อันนี้ต้องขอโทษพี่น้องชาวคริสตจักรด้วยนะครับ นับวันคุณภาสิกานี่จะอาการหนักขึ้นทุกวันครับ ดูแล้วหนักใจแท้ครับ เอาละครับ <coughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพอหอมปาก พอหอมปากหอมคอ อ่ะ ท้ายวิดีโอเหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะช่วยเหลือหรือว่าอยากจะ ร่วมสนับสนุนช่องนี้ ด้านการเงิน หมายเลขบัญชีเดิมครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ครับ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีเลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีอื่น โอเคนะครับ ยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ